เดี๋ยวผมไปตามเดี๋ยวผมไปตาม
ดูสิหลังมายัง
ส่งเราไปหาเลยจะมาเป็นนางฟ้ารอบโบสถ์ให้เธอ
โอ้สาวๆเยอะเลยแสดงว่าน่าเจ้าชู้แน่ๆเลยใช่ไหม
ไม่ใช่อันนี้น้องๆ
งานบุญน่ะลูกเขาก็มาช่วยกันดีแล้วลูกเป็นนางฟ้าเกิดมาชาติหน้าเนี่ยจะได้รูปร่างหน้าตาสวยกันนะลูกนะ
เฮ้ย มึงเดินดีๆอีเหี้ยเดินเซเขาก็รู้เมา
นี่บอกเลยอย่ากินอย่ากินเมาปากหมา
เอ้า
แม่เราเลี้ยงเหล้าเลยเหรอแม่
กูบอกให้มึงอ่ะ
งาน
พากูไปงานบวชอีเหี้ยพามาซ่อมกะหรี่เลย กะหรี่นั่งเรียนแถว
เที่ยวกูก็พอแรงแล้ว
ฮะ
เที่ยวกูนี่
เฮ้ยเวลากูมองหน้ามึงเหมือนพ่อกูมาก นี่พ่อกูอะ
เมีย
อ้าวลูกพ่อกูเลยเฮ้ยเสือเพื่อน
ครับเอ้า ลุงมาไงเล่า
ลุงหายประคองไม่อยู่เลย
เมาแต่วันเลยเนี่ยลุง
เฮ้ยเมาแต่วันไหนกูเมาแต่เมื่อคืนแล้ว
ดีใจหลานได้บวช
ดีใจ
งานบวชหลานจะมาเมาอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยงานบวชไอ้เสือ ใช่
พี่เสือ
โอ้
โอ้ยตายแล้วแก นี่ นานๆจะมีสักครั้งหนึ่งหลานมันบวชนี่ยังใช้ทำตัวใช้ไม่ได้เลยมาเมาอะไรกลางงานแบบนี้เหรอฮะ
มากันเยอะแยะลุง
สภาพกูแบบนี้มึงจะใช้กูทำอะไรอีก
อยากกินอยากกินที่หายจะใส่ยกเต็ม
ช่วยกันประคองเข้ามาลูกช่วยกัน
เฮ้ยมานี่เดี๋ยวกูไปเจ้าภาพเอง
ไม่ใช่ฮะ
ไอ้เสือ
นั่งนี่
ไหวไหมเนี่ยแกพี่เสือ
โอ้ลุงเมาเละเทอะเลยเนี่ย
เฮ้ย
งานบุญงานบวชแกนี่
ประคองตัวกูเลย
เอาแล้วนี่ใครเนี่ยฮะลุงนี่ใครเนี่ย
ไปไหนด้วย
ลูกชาย
เอ้าแล้วจะมาบวชกับฉันเหรอลุง
กูรู้มึงไม่มีตังค์
อ่า
เดี๋ยว กูโอ๊ย
ประคองตัวเองให้อยู่ก่อนดีกว่าลุง
เดี๋ยวกู
ไหวไหม
เป็นเจ้าภาพบวชเอง
แกเนี่ยนะเป็นเจ้าภาพบวช
กู ขายที่ได้
อ๋อที่นา
ที่นอน ขายให้แม่ไก่พยุทธ์ไป50,000เขาเอาไปนอนเป็น สปริงเด้งดึงเด้งดึง เฮ้ยเพื่อน อ้าว
ใครเนี่ย
วันนี้หลุยเพื่อน
พอเริ่มเมาเริ่มมานับถือ พวกผมพาเพื่อนมาช่วยงานครับ
กลับไปยังไม่ได้ทำอะไรเลี้ยงไปก่อนไปก่อน
เหี้ย แขกมาต้องรับแขก
แต่ว่าต้องรีบหน่อยนะครับเพราะพวกผมมีงานกันตอนเช้าก็เดี๋ยวก็อาบน้ำหน้าอะไรเสร็จก็ทำขันผมก็กลับแล้วผมบวช เช้าไม่ทันนะครับ
ทำไม
ก็อยู่ไม่ได้ครับมีงานแต่ก็เดี๋ยวมาเป็นเพื่อนกันนะ
เดี๋ยวต้องอาบน้ำหน้าก่อน
ครับผม
ถ้าเกิดกูออกตังค์ต้องให้ลูกกูเป็นนาคเอกนะ
เขาพูดเหมือนเราตกงานเลยนะพี่ เขาพูดเหมือนเราไม่มีงาน
เฮ้ยเรามีงาน อันนี้ลูกชาย ไอ้หนูไหว้ลูก
เสียงอะไร
พี่จะปวดแล้ว
อาบน้ำนาค
ต้องอาบน้ำหน้าก่อนก่อนทำขวัญเราอาบน้ำ
เอาเชิญ
อาบน้ำนาค
เอาเก้าอี้มาเก้าอี้
นี่มา
เอาเชิญ
ไป
เอาเชิญเชิญพ่อนาคครับเชิญ
มา
มานั่งฟังเลยนั่งฟัง
ไอ้หนูมาลูก
พ่อนาคนั่งกลางเลยครับ
เออนั่งไอ้หนูมาลูกชาย
เอาองค์ไหนก่อนครับองค์ไหนก่อน
เอาองค์นี้เลย
เอาองค์นี้ก่อนนะ
เอาหน้าเอกมาเลย
อ๋อ อันนี้เป็นนาคเอกใช่ไหมฮะ
ยกไอ้อุปกรณ์
อันนี้
เอาจะไปยุ่งกับเขา
อันนี้นาคเอกอันนี้นาคอาศัยใช่ไหม
อันนี้นาคเอก
อ๋อนี่นาคเอกอันนี้นาคอาศัยนะครับ
จ้าจ้านั่งก่อน
เอ๊ะทำไมนาคเอกดูจนมานาคอาศัยเยอะเลย
มีไงไอ้นี่
ผักกะลิ้วห่อทอน
ไอ้นี่
นี่เดี๋ยวมึงแต่งอย่างนี้มันเหมือนพ่อนาคมอญมากเลยอะ พ่อนาคมันจะเขียนคิ้วหาพ่อเหรอฮะ
แต่งหน้าต้องถ่ายเวดดิ้ง
อ๋อมันต้อง นาคเป็นกระเทยอ้าวทำไมผมไม่โกนให้หมดนะครับ เขาต้องทำพิธีโกนผมก่อนเดี๋ยวให้แม่ได้ตัดผมตัดอะไรโกนผมพ่อนาค
ตั้งขนาดนี้ฉันก็ถอนเอาเถอะค่ะ
ผมไม่ต้องหรอกครับมันก็ต้องโกนหัวแป๊บนึงเอามีดดาบมาเราก็เล่นแบบลิเกกันลิเก
เออ
อ๋อได้
เอาไม่ผม
ของพี่ดาบเลยฮะ
เอาไม่
เดี๋ยวก็แม่ก็เล็มๆนะครับแล้วก็โกนแล้วก็ใส่ใบตองครับผม
โอ้ยให้คนมาบ้าเนี่ยจับหน้าไว้
เดี๋ยวให้พ่อได้โกนหัวคนแรกนะครับ
เอาอะไรนักเลงเหรอนักเลงเหรอ
ก็เอาไป
อย่านักเลง ใคร กูไม่รู้
เอามา
ผมขอปรุงก่อนนะครับผมเป็นพ่อ
ได้ครับขอเชิญพ่อเล็มๆนะฮะผมจะได้ตัดเขามีน้อยนะครับ
ใจเย็นใจเย็น
ไอ้เหี้ยระวังคอ
เอางี้นี่พ่อนาคครับ
ค่อยๆ
พ่อเล่นอย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยวผมตัดให้ก่อนแล้วกัน
ดีครับไอ้โกนครับ ตัดให้เรียบร้อยครับผม
โอ้โห
เย่เราพี่ขึ้นสนิม
อันนี้ยังอยู่เดี๋ยวอันนี้ก็เล็มออกนิดนึงนะครับ
นี่
ตัด
ไอ้เหี้ย
ครู
ฮะ ครูนี่เหรอ
ครูลุยมึงเป็นพ่อเป็นตัวเฮีย
อุตส่าห์จะไว้
กูก็มีอยู่แค่นั้นน่ะ
โอ้โห นี่ตัดเหลือเท่าของกูข้างล่าง ขนหน้าแข้งไง แจ๋วเลยเอาไว้ท่านนี้ลูกโอ้โหมึงนี่กินชูรสมากหัวเริ่มกะทิเลย ตัดผมไอ้พ่อหน้า เยี่ยมบวชด้วยกันโกงกันเองแล้ว ตัดให้เรียบร้อย
ก่อน
ผม
แล้วมั้ง
โอ้
ช่วยกัน
กูก็โกนให้แล้ว
เจ๊เจ้า
พอแล้วพอแล้ว
นี่มีราศีลูกพ่อ
นี่จะ อุ้ยลูกคนนี้รักมากแม่ขอปงหน่อยลูก
โอ้ย
เอาแม่ขโมย
อี ไม่ต้องอันนี้เป็นหน้าที่ของหลวงพี่เขาประโกนเนี่ย
ลูกฉันเลี้ยงมา
ไม่ต้อง มึงก็ขโมยพอ ไม่นานๆมานี่เรามีมุกแปลกๆไว้พี่เซอร์ไพรส์
บนนะแม่
พี่เนี่ยสุดยอดตั้งใจทำดีๆตั้งสมาธิลูก งานเรางานบวช พอผมเสร็จแล้วเฮ้ยอาบน้ำนะเอามาน้ำล้างตัวถอดชุดสีขาวออกเลย
อาบน้ำอาบน้ำ ไอ้ทิศอาบน้ำมา
ถอดเลยออก
พอเดี๋ยวอาบน้ำจะได้เหตุรับเด็ก
เอาน้ำมาก่อนเอาน้ำมา
ร่วมบุญกันนะครับร่วมบุญกันนะครับ
เอาน้ำมาล้างนี่ล้างนี่ล้างนี่ วางไว้ ทำอะไรมันเรียบร้อยเอ้มา
ไอ้ทิศมายกมา
ไอ้เหี้ยนี่คนหรือตู้เย็นใหญ่เลย
ไอ้เหี้ยลูกล่างเต็มตาดีจัง
มา เอ้ยลดความหยาบหน่อยเว้ยลดความหยาบหน่อยเว้ย
อะไรนี่
เอานาคนั่งแล้วลูกไปไหนแล้ว
อาบน้ำ
อ่ะ เดี๋ยวเราจะอาบสามน้ำเลยนะครับเพราะน่าจะได้สะอาด
เอาแป้งมาด้วยดิมันต้องผัดแป้งเสร็จแล้วไม่ใช่
เขาไม่ไอ้ไม่ต้องผัดแป้งเขาต้องลงขมิ้น
ลงขมิ้นแต่ก่อน
นะครับ โอ้โห โอ้โหนี่ไอ้นั่นตู่หรือสวนพริกไทยวะเนี่ย ครับผม
โอเค
อ่ะทีนี้ก็ขอเชิญแม่นะครับอาบน้ำให้กับพ่อนาคนะครับ ได้เป็นสิริมงคลนะฮะ โหเนี่ยอิจฉานาคอาศัยจังเลยดูสิไม่มีโอกาสได้อาบน้ำแบบเขา
เอาแม่ตากไว้เลยพ่อผัดแป้งเอง แจ๋ว อาบไป
เขาเล่นขนาดนี้เขาได้ค่าตัวเท่าไหร่อะ โอ้
ถึงใจเหลือเกิน
เอ๊ะ
เอาแล้วที่เหลือไม่อาบฮะ โอเคค่อยๆอาบนะฮะ
พ่อผัดแป้งเอง ตั้งใจ
ตั้งใจฮะ
คนเราเกิดมา บวชครั้งเดียว ต้องตั้งใจกับพ่อกับแม่ ชีวิตเราต้องรู้
ยังอาบไม่ทั่วเลยครับจะรีบ
เอาหรือว่าผัดแป้งแล้ว
ยัง
เอามาอาบไหม
อาบอ่ะ
โอ้
อาบที่พ่ออาบน้ำมาช่วยกัน
พ่อนาคไปไหนพ่อนาค
บวชนาค
ยังไม่เสร็จเลยจ้า
หนู อย่าทุรนทุรายสิลูก
ให้เขาทำให้เสร็จ
แล้ว
นั่งลง
หนูอยู่เฉยๆลูก บวชนะเนี่ยแม่เสียเงินเสียทอง
นั่งนี่เวลาพ่อนาคเนี่ยเตือนเลยนะครับเราเนี่ยเมาจะไม่รู้เรื่องรู้ราวเวลาปะแป้งให้พ่อโอ้โหนี่ส้นตีนนี่มึงนี่พ่อนาคครับตั้งสติหน่อยนะอย่าไปโดนตัวพ่อนาคครับเพราะเขาเนี่ยเหมือนตอนนี้เป็นเทพแล้ว นะฮะ อย่าไปโดนตัวพ่อนาคนะ พ่อนาคระแวงไปหมดแล้วเนี่ย พนม
ได้บริสุทธิ์ลูก มา
ยังไม่เสร็จเลย
ไอ้หนูอย่าทุรนทุรายสิ เดี๋ยวก็ไม่ทันเลิกอุปชาท่านจะรอลูก นั่งลูกนั่ง
ค่าตัวมึงจะพอค่าไข้ไหมเนี่ย
ดิ้นรนเลยนะลูกแล้วก็ร้องกบฏ
นี่เอาเดี๋ยวลงแป้งอะไรเสร็จจะได้แห่นาคไปวัดแล้วนะอ่ะนี่อย่าไปใกล้พระนาคเมาจะไม่รู้เรื่องเราเนี่ย
จ้า
เอาดีๆ เอาพระนาคพนมมือครับ ตั้งใจนิดนึงพระนาคครับ พนมมือนะครับตั้งสติหลับตานึกถึงพระอรหันต์นะครับ พ่อนาคดีใจมากเลยนาคตอบ
อย่าเข้าไปใกล้อย่าเข้าไปใกล้
โอ้
อีเหี้ยบอกตั้งแต่สามแรกแล้ว แม่ก็ปลื้มใจลูก
ไอ้เหี้ยของขวัญวันเกิดมึงเนี่ย เวลาการแสดงและผลผลิตท่านผู้ชมผู้เกียรติครับ